ทำไมเราต้องทำขนมแบบเดิมๆนะคะ ในเมื่อตอนนี้เรามีความรู้มากขึ้น เรารู้ว่าน้ำตาลเนี่ยกินมากๆไม่ดี เพราะมันจะทำให้เราดื้อต่ออินซูลินในอนาคตได้ เรารู้ว่าตอนนี้มีน้ำตาลหลายอย่างที่ไม่ใช่ทำมาจากน้ำอ้อย แล้วก็ร่างกายเราสามารถดูดซึมได้โดยไม่ทำให้ระดับกลูโคสในเลือดเนี่ยสูงมากขึ้นอย่างรวดเร็ว อย่างเช่นน้ำตาลดอกมะพร้าว แล้วก็น้ำตาลที่ทำจากหญ้าหวาน วันนี้หมอมัดจะใช้น้ำตาลจากหญ้าหวานที่เป็นใบบดผงแบบเรียวๆเลยนะคะ และเมนูที่จะทำวันนี้ก็คือ กล้วยบวชชี เพื่อให้ชีวิตมันง่ายขึ้น การเลือกกล้วยเป็นสิ่งสำคัญค่ะ เราควรจะเลือกกล้วยน้ำว้าที่ไม่สุกมากเกินไป แต่ว่ามองไปที่ผลมันอะยังจะเห็นมีเขียวๆอยู่ตรงขั้ว แล้วก็ตรงปลายกล้วยด้วย เพื่อที่เวลาเราต้มกล้วยเนี่ย เราจะได้ไม่ต้องใช้ skill มากว่าต้มยังไงไม่ให้มันเละ ไม่ต้องใช้น้ำปูนใส การเลือกกล้วยสำคัญนะคะ ก่อนอื่นเพื่อนๆเอากล้วยไปต้มให้สุกก่อน เวลาต้มให้สุกจะใช้เวลาไม่นานประมาณเอ่อสิบนาทีเองนะคะ กล้วยที่สุกแล้วจะดูใสๆกว่ากล้วยที่ดิบค่ะ เพื่อนๆไม่แน่ใจลองชิมดูก่อนนะคะ ว่ามันสุกหรือยัง ขั้นที่สองก็คือต้มน้ำให้เดือด แล้วก็ใส่น้ำตาลดอกมะพร้าวลงไปค่ะ แล้วก็คนให้ละลาย ต่อจากนั้นให้ใส่หญ้าหวานผงเลยค่ะ กะเอาสักหนึ่งช้อนชาก่อน กวนน้ำให้ละลายหญ้าหวาน แล้วลองชิมดูว่าหวานพอหรือยัง ต่อจากนั้นเติมเกลือชมพูหรือเกลือสมุนก็ได้นะคะ บอกก่อนว่าปริมาณน้ำที่ใช้เนี่ยใช้เพียงแค่เศษสามส่วนสี่ของปริมาณน้ำที่เราต้องการเท่านั้นค่ะ เพราะว่าน้ำที่เหลือเนี่ยเราจะใช้เป็นกะทิแทน เมื่อน้ำตาลละลายหมดแล้วหญ้าหวานละลายแล้ว เกลือละลายแล้ว ให้ใส่กล้วยลงไป พอกล้วยเดือดแล้วเราก็จะใส่กะทิค่ะ ใช้กะทิกล่องเนี่ยแหละค่ะ ง่ายดี เลือกเอาชนิดที่เป็นกะทิ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใส่กะทิลงไป แล้วก็รอให้เดือดๆตรงขอบๆสักนิดนึงก็ปิดไฟได้แล้วค่ะ เสร็จแล้วง่ายนิดเดียว อย่าให้กะทิเดือดพล่านนะคะ เพราะว่ามันจะแตกมันและขนมเราจะดูไม่สวยค่ะ